สวัสดีครับ
เจออะไร โอ้ <laughs> ไม่เห็น <laughs> ลูกพี่เราเห็นค่ะ <laughs> อุ้ย ดอกใหญ่มากเลย สะออนเนาะ ดูดิ หอมไหม ใหญ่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  <laughs> เจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้า อยู่ในดงเลยค่ะ เฮ้ย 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 มุน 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 เอ้ย ไปถึงไหมเนี่ย โห ดูดิ ดูดอก โอ้โห สะออน ขายังอวบเลยค่ะ ดูดิ ปุ๊บ หนึ่งดอก นี่ ตะวันจะพาไปเอาอีกดอก สองดอก สองดอกสวยๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย อยู่ในพงหญ้า สองดอกสวยๆ เลยค่ะ อุ้ย นี่ดอกนี้ดอกใหญ่มาก ดูดิ ยังใหญ่เลยอ่ะ ดูดิ ดอกใหญ่มากค่ะ ดู เกิดกลางสนามหญ้าเลยค่ะ ดอกสวยจังเลย ดอกใหญ่มากดอกนี้ Eccolo qua. ได้มาเกือบครึ่งตะกร้า ลูกพี่เรา อันที่ตะวันทิ้งไว้ลูกเล็กๆ นะคะเนี่ย เขาใหญ่แล้ว นี่ อีกสองดอก เอ้ย เอ้ย มีดก็ไม่ได้เอามาค่ะ เฮ้ย ฮึบ มีแอบค่ะ มีแอบ มีแอบค่ะ มีเห็ดแอบค่ะ อึบ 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 โอ้โห ได้มา ดอกเล็ก เจอกลางหญ้าเลยค่ะ สนามหญ้าเลย อึบ อีกดอกนึง โอ้ นี่ โอ้ย ตอนนี้ เห็นไหมคะ หนอนเขาก็ชอบกินนะคะ นี่ โดนกินไปเรียบร้อยไว้เนี่ยค่ะ Dove è molle? นี่ อีกดอก แห้งแล้ว โอ้ย มอเลย ถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เลือกออกมานะคะ ให้ลูกพี่เราเป็นคนหยิบออก ตากแห้งนะคะ ตากแห้งค่ะ นี่แห้งแล้วจะเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เหลืออยู่นิดเดียว อ่ะ ลูกพี่เทเลย โอ้โห ลูกพี่เราเทเห็ดนะ ได้มาตะกร้าน้อยหนึ่งนะคะทุกคน เห็ดชุดนี้สวยนะคะ ได้มาตะกร้าน้อยหนึ่งนะคะ คลิปนี้ตะวันกับแม็กก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่แม็กสวัสดีครั
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ